โอ้ยายเราเหมามาเบิดล่ะ อีหยังล่ะแม่กบหรือเขียด
กบ
กบกบ
กบหน้า
โอ้ ว่ามันเขียด
กบถึงจันแล้วอะ
เบิดละเนาะมันแหลก สวัสดีครับพี่น้อง Good Morning Thailand เช้านี้ ผมอยู่ตลาดเช้าบ้านเหมือดแอ หนาวหลาย ตำบล ตำบลขามป้อมนี่เนาะอำเภอเขมราฐครับอุบลราชธานี โอ้ยหนาวจนสั่น จะคักบ่คักดอกมะม่วงบ่เป็นบ่นี่ มาปีก่อนดอกมะม่วงหลายๆ อุณหภูมิเช้านี้ สิบสี่สิบห้าองศา บ่หนาวบ่แม่ อุ้ยควนจนออกปาก
หนาวหนาวโอ้ย
เอามีไปจูบยาย
ประหลาดเขาเอาไปแล้วประหลาดนั่น
ไปแล้วบ่แนวประหลาด
ถ่ายโอ้ยตัวบักใหญ่อาดลาดเลยไล่ไอ้ปลาบู ปลาเสื่อม
อิหยังเขียด
เขียด เขียดไส้
เขียดทราย
นอกเอา
เทิงเว้าเทิงสั่น
เออเทิงเมาเทิงสั่นเทิงบึงมันหนาว
มันหนาว เฮ็ดจั่งใดก็บ่อุ่นจั่งวะ
แม่นจังได๋ก็บ่อุ่น
นอนอยู่บ่อนจั่งใดก็บ่อุ่น
ปลาดุกปลาดุกหน้าเฮา
ต้องได้ลุกมาผิงไฟ
หน้าปลาหม่องห้าสิบนี่ก็ห้าสิบนั่น
ไปตก
ในกระถิน
หมากกฐิน
เออบักหอย
เอาตัวนี้ มันมีแต่สีเนี่ยปลาเสือกมีแต่สีเนี่ย
หมากถั่ว กล้วยหวีเท่าใดแม่
กล้วยหวีเจ้าหาลูก หวีบักใหญ่
กล้วยหวีละซาวห้า จักบาทละกฐินฮะ
สิบบาท
เอากล้วยหวีหนึ่งติแม่
สิบบาท
เอาไปสูไปสูยาย
กระถินอึดแล้วซื้อเพราะกระถินก่อน
ต้มให้เรียบร้อย
คือกันจังว่าเพราะว่ามันอืดแล้วมันแก่บ่แล้ว
แม่มันแขนเอาไว้แล้ว
กล้วยนะบอก
อันผักกฐิน
ผักกันถินมันอันนั้นเบิดแล้ว
กล้วยหันมีอยู่ มันแก่มันอันนี้บ่แล้ว
โอ้เพิ่นอยากปลา
เพิ่นมาท่าซื้อปลาดุกโอ้ขายนำทันบ่เนาะแม่ข้อย
เออสิบบาท เอาบอก
บอกนี่ไปซุปเด้อต้มให้เรียบร้อย
นี่เด้ครับมีถุงหนึ่ง
เกียดเลยนั่นลวกแล้วโอ้อันนั้นแล้วนอกแล้วนั่น
มีถุงหนึ่ง
เนี่ยนี่แม่
ปลาดุกหน้าอิหยังนี่กระปูดองบ่แม่
บาทแมน
หั่นหน่อยๆมีซุแนวอีแม่
นี่แน่นี่เยอะแยะ
<laughs> จุ่มอยู่นี่ตัวบ่อนเดียวนี่
หลังคอยแห้งหน่อยครับ
อีปูจักบาทนี่
ที่ปูเศร้า
ผักจักบาทนี่แม่
กันละสิบตัวนี้เศร้าต้มแล้วให้เรียบร้อยไปตำ
อันนั้นบ่อันนี้กำละสิบบ่นี่
จ้า
เอาสองกำติ
จ้า
หลายอยู่ได้ที่มาโตที่หกโตเออ
งามเด้ กัดกวางตุ่งไง
อุ้ย
อ่อนอยู่ได้บริแก่ได้นี่
แม่นอยู่พุ่นเด้อเอาน้ำแหน่พุ่นเด้อพุ่นเงินพุ่น
จ้า
อ่ะทอดหกที่มา เอาไป
เอาเอาเศร้าหนึ่ง
จะเอาเช้าหนึ่ง
เอาขอบคุณมากมาก
เอาใส่มือให้ลูกในบาท
เออใส่มือ
หนาวเลยบ่เนี่ย
หนาวเลย
แมนอยู่
เฮ็ดหยังก็ยากเด้อคันหนาวเนี่ย
บักหมี่ว่าเอาบ่บักหมี่เป็นซุปนั่น
อันซุปบักมี่บ่
อืมเศร้าบาท
เอาเอาใส่สองหูนี่แม่
ผักบุ้งก็งามงาม
เอาอยู่บ่
ตำนิ่นก็มีเด้อนี่ตำนิ่นก็มีนี่ตายเบิดแล้วบ่นี่
อ่ะยังยังบ่ทันได้ซุปดอกบ่นี่
ตำนิ่นก็มีกาดหิน
ผักหยังก็หา ซุปบ่เปลี่ยนนี่จั่งซั้นล่ะ คันเพิ่นซุปมาก็คือสิคือ
ผักกาดหินผักซี่บ้านเฮา
ผักบ้านเฮาปลูกเองขายเอง
โบลาว ผักตำนิ่นผัก
ผู้เฒ่าดู
บ้านพี่น้องมีทุกอย่างของป่า
โอ้ปีนี้ดอกบักม่วงบ่เป็น เนาะ มันคือบ่เปลี่ยนปีนี้ กูปีมาคือจังดอกบักม่วงเต็มเทียบเลย
มันก็บ่ขาดขาดกลางกลางนี่เหนือมันขาดอ่ะนะ ไม่แม่นแกงส้มไปมึงยังเขากำเฮาไปเฮ็ด
ปลาอีหยังนี่
ปลามันจันไปลาบไปก้อยลาบเหนียวเนี่ยโอ้ยแซ่บหลาย
เฮ้ยแซ่บหลายแล้ววะ
เหนียวเฮ็ดปลาแดกก็เป็นยางหย่อยๆแซ่บ ยางคือปลายางนี่
แซ่บแล้ววะจักแซ่บบ่แซ่บแต่ไม่เหลือตัวเดียว
เออแล้วตัวเดียวแซ่บลูกแซ่บแซ่บโลด
ตัวเท่าไรละบุล่ะแม่
แซ่บโลด
ตัวเท่าไรอีแม่
ห้าสิบบาท
ตัวละห้าสิบซื้อไปลาบแล้ววะ
เอาแม่
ลาบเหนียวแห้งแซ่บแล้ววะ
ไปลาบไปลาบ
อุ้ยพุ่น
โอ้ยมันมีแต่จะเหลียแต่น้ำมันอยู่ก็เด้อ แม่นก้อยลาบ
หาเราเบิ่งผู้เฒ่าขายของก่อน
เจ้าขายของหนาว
ของหนาวเย็น
อย่าบังแดดแล้วเด้อว่าสิอันนี้เด้อบาดนี่
สามมัดเศร้าค่ะถือถือพักบ้าน
สิบห้าองศาสิบสี่องศามื้อนี้
หนาวขนาด ผู้สาวซ้ำเถ่า ผู้สาวเหลือหน่อย
งูเหี่ยวบ่หั่น
อ่าง้อแง่วค่ะง้อแง่ว
แม่นบ่ จักบาทครับหั่น
จักบาทแม่เศร้าบาทอ่อนๆค่ะ
สามบาท ผักงูเหี่ยว
ว่านี่สิบบาทสามมัดเศร้า
หาปลาซะเนาะไปหนึ่งน้ำเหล้ากัน ผักสลัด ผักหอมรวม
กองละเศร้าสลัดแก้วเศร้าบาทนี่สิบบาท
เอาเอาผู้ละอันก็ได้ซอยคนละคนละคนบ่
จ้า
ผักหอมรวมนะเอาผู้ละมัด
กับหยัง
<coughs> เอานี่ละเอาสองอันนี่ผักหอมรวมนี่ยังละมัดนี่ ผู้นั้นมัดหนึ่งผู้นี้มัดหนึ่งอ่ะนะผู้ละสิบบ่
มันละสิบ
อันนี้
เอาสิบโลดเนาะเออเออรวมโลดให้เพิ่นโลดสิบบาทนะ ไปเลย
นะ ขายดีแล้วเด้อบาทนี่
ขายไปเลย เอาจะได้อีกบ่
อันนี้แม่ผักหอมรวมน้ำเหล้านะ นั่นล่ะ เศร้าพอดีบ่
แม่น
เอา มื้อนี้ผมมาเจ็ดโมงกว่า
โอ้ยโอ้ยมือ
หลงทางผลสัตว์ไปหอดกับน้องผือ เกือบหอดน้องผือลบมาท่าน บรรยากาศบ้านเฮาครับเช้ามื้อนี้ตลาดบ้านเหมือดแอ เบิ่งมาเบิ่งผักสามารถเช้าเริ่มเห็นคนยังไงบ้างหั่นอู้ติโท สามมัดซาว
ว่า
ป๊าดติโธ
ไปหนึ่งไปลวก
ผักกาดหินบ่
กาดหินค่ะกาดหินกับปลอดสารค่ะ
บางแน่จองฟองแกงแตง
อันแนวนี้บ่เขาจะเอาไปเฮ็ดน้ำผักหั่น
แม่นค่ะแบบนี้แหละ แก่ แต่แก่กว่านี้นะ
โอ้
นี่ไปหั่นสม
เอาแก่ๆแบบนี้เอาไปคั้นส้ม
สามารถเศร้า ร่วมกันได้ร่วมหอมร่วม
ตลาดน้อยๆในหมู่บ้าน พอได้อยู่ได้กิน หนาวผู้ใดก็ว่า <laughs> แดดออกแล้วก็หนาวคือเก่า สิบ สิบห้าองศาเนาะ เมื่อเช้านี่สิบสี่ แดดออกมาเนี่ยสิบห้า
เดี๋ยวนี้ขาว
บุญ
ปูเนี่ยปูแดงปูขาวปูไห้
อันนี้น้ำผัก
อุ้ยมันคืออย่างเที่ยว
ถุงละสิบบาทแล้วก็เฮ็ดถุงใหญ่แท้ ห่วยเมื่อแล้วบ่แม่ทางนี่
ขาดแล้วจ้า
ขาดแล้ว <laughs> ปิ้งไก่บ่มา ว่ามันหยังคือควนตรวจตรวจอยู่ อุ้ยใหม่ๆร้อนๆเลย คนหนาวอยู่ร้อนแต่ข้าวโพด
กำละสิบบาท บักอันนั้นเศร้าบาท บักกุ๊กสิบค่ะบักกล้วยเศร้า
โอ้ยเศร้าคือขิงสบ
ผักชีสิบบาทแม่
<laughs> ยามนี้แม่ยามนี้
โอ้ยเศร้าบาทก็ก็ขิงพะโล้เนาะ
กล้วยรีบ
สามหน่วย
ย่ามันแรงเนาะ
สามหน่วยซาวแถมมะเขือพร้อม
โอ้ย
โอ้ยย่ามันแรงเฮ็ดจังไดสิ
<laughs> ขาย ขายตามยามมันหั่นล่ะ
เออแนวมาก
<laughs> กะหล่ำหัวเท่าใดแม่
จะลำหัวละเท่าหา
เซาห้าโอ้หัวใหญ่อยู่ตัวนี่กะหล่ำบ้านเฮาบ่นี่
จะลำบ้านเฮาปลูกเอง เอาแม่สิบบาทแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกก่อน
เอายังอีก เอาอีก เอาอีก
โอ้ขัวมันกี่ซ้อนก็มี
อืมขัวแมงกีซอด
หัวเองบ่ในห่ออยู่
เออขัวมันกี่ซ้อน
นั่นแหละแนวแซ่บ แต่กี้บ่เคยกินมันหาซิมซิมเบิ่งก็เออแซ่บอยู่มันมัน
หัวแมงกีซอนได้นั่นแซ่บได้นั่นผักกระแยงกับซ้ำมักคือ ผักกระแยงมันมันเบิดได้ได้แม่เออนั่นแหละเอาแกะอันนั้นเอาไปออม
มีแต่มีแต่แนวเบิดยามมีแต่แนวค่อน
อ่าก่อนเลยเด้
แต่ว่าก็ บ่อึดบ่อยากดอกแนวกินบ้านเฮา
แต่ว่ามันบ่ได้เข้า
ผักกะแยงไปกินกับตำกล้วย
ยามนี้ยามดอกไม้แซ่บ ดอกไม้แซ่บเด้อยามนี้ผักกะเดา อิหยังเนี่ยบุ ผักกะเดาผักกะโดนบ่พอเนาะเป็นดอกเนาะกะเดากะโดนอะไรอิหยังอีกเนาะ
กระโดนกระเดาหั่นแหละ
ดอกสะแบงแต่ว่ากินบ่ได้
มากินหยังบ่
<laughs> กินหยังซอยเนาะนี่เนาะ
เออกินหยังซอยมากิน
ของหวานหยังอันนี้ข้าวโพดบ่
เออ ข้าวโพด
ทางนั้นเด้มีหยังแหน่ปิ้งปลา
อันนั้นปิ้งปลาหมกหนู
ใส่ละหมกหนู
นั่นล่ะ หมกละสิบบาท
ซื้อเมื่อยามใดบ่ได้กินจักเทื่อหมกหนูมีแต่ลืม
โอ้ยอย่าลืมแม่
ปิ้งปลาเท่าใดนี่
สิบบาท
สิบบาทเอาสองไม้แม่
อย่างละสิบเบิด
กลางหลายบ่
เด้อ
ซื้อคือเก่าล่ะถามมื้อซื้อ
เออบ่บ่หลาย
บ่หลาย
<laughs>
ซื้อมาฝากผู้เฒ่า
เออเอายังอีกข้าวต้มเอาอยู่บ่
เอานี่ล่ะเอาแต่ปลานี่ล่ะแม่ได้หลายแนวแล้ว มาสวยติมื้อนี้
เอาสองหีบเนาะ
ข้ามมาสองอัน ปลาหยังเขาเอิ้นปลาขาว
เออปลาขาวปลาดอกงิ้วปลาดอกงิ้วกระดูกบ่หลายดอก
อืม โอ้ยบ่มีมือใส่แล้วบัด
จนสิบ่มีมือ
<laughs>
กินหยังบ่น่าเอ้ย
มันหนาวยามเช้าพี่น้อง คือว่าล่ะสิบห้า สิบสี่ สิบห้าองศา ผักกะหล่ำเนาะ ยามมันหนาวนี่ปลูกผักดอก
กะลำเนี่ย
ก็ห้าบาทจ้า
สิบห้าบาทหัวบักใหญ่หนึ่ง
จะสหาเนาะเขาเจ้าเขาว่าสหา นักเลยไปเนาะ นักไม่หอม
กะหล่ำบ้านเฮาบ่
จ้า หลังสวนปลูกเองเลยจ้า บายบายบายก็คือเท่ากันบ่ อ่ะเท่าๆกันให้
ผมยังสิมาซื้อกะหล่ำมันหนัก มาสิเมื่อก่อนสิได้ซื้ออยู่พี่น้อง อิหยังน้ออ้วนโตดเอ็นเตียนอยู่ อ้วนโตดเอ็นเตียน
ครับผมหัวหน้าครับผมโอ้ย
ถุงละเท่าใดถุงละซาวบ่ครับ
ถุงละครึ่งกิโลห้าสิบบาท
โอ้ถุงละห้าสิบเออถุงละซาวว่าซั่นเห็ดเฟืองเด้อพี่น้อง
ครับผม ครับครึ่งกิโลห้าสิบบาทครับเห็ดฟางโรงเรียนครับผม
เออ เห็ดฟางเห็ดฟาง
ครับ
ซื้อไปตำป่นซื้อไปแกงพี่น้องแซ่บ <laughs> ไปไสล่ะ พระเอกไปไส
พระเอกพระเอกอยู่หน้ารถ
พูนบู๊ได้ไปยืน มิวสิกอยู่พูน
ไล่มามามาว่าใคร
ปลาข่อปลาหน้าบ่นี่
แม่นค่ะ
เครื่องถาดหกสิบบาทเครื่องถาดหกสิบ
โลเท่าไหร่ครับ โลละร้อย ซื้อไปจี ซื้อไปเผา แม่จะว่าหนาวบ่
มันหนาวจังไหนมันพันขึ้นเต็มเบิดน่ะพื้นได้ยิน
เจ้าคือบ่ให้พ่อมายืนข้างๆเจ้า แล้วไปไสล่ะ
ไปใส่บ่นี่
แล้วคือว่ามายืนข้างเจ้า มันก็หนาวหั่นแหล้ว <laughs> อยู่ผู้เดียวเว้ย อุ้ยอ่อนซ้อนผัก หลายพี่น้องผักยามนี่ผักอัน ผักกระจ้อนมันเขาจะเอิ้น ซื้อหยังน้อ
ข้าวโพดบ่จ้า เก้าบาทเก้ามันหาสิบ
ข้าวโพดของแท้
ปลูกเองจ้า
ผมสิไปซื้อผักกะหล่ำแต่ว่าบัดสิเมื่อจั่งสิไปซื้อมันหนัก เดี๋ยวรอจักหน่อยก่อน รอเบิ่งก่อนคือเพิ่นว่าล่ะ <laughs> ถ้าซื้อแล้วมันก็หนักแล้ว อู้กะหล่ำบ้านเฮาเริ่มออกหลายแรง นี่ก็ผักกะหล่ำบ้าน โอ้แม่เราสิมานั่งตากแดดได้ส่งคืนนี่เนาะ
พวกกำลัง
มันทำบ่แดดนั่นแหล้วมันบังต้นไม้
แม่นพวกกำลังแย่ตา
<coughs> ผักพริกได้ซ้ำนี่บ่มื้อนี้
แม่น
ลงแบบอ่อนเหยาะ
อ๋อยอมันเหมือนไปนำแน่ล่ะ
ลงแบบอ่อนเหยาะมื้อนี้
เนาะอันนี้อันนี้จังโบโอยอ
อันนี้จังหลายอู้คือหนาวแท้ หนาวเย็นเด้อครับเขมราฐบ้านเฮา เดือนมกราคมมื้อนี้วันที่เท่าใด วันที่แปด <coughs> อาหารตามฤดูกาลหมักทัน พุทราสามรสหมักทันบ้านเฮาล่ะ อุ้ยฟืบๆอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยมันหนาวนะ
เท่าใดแหละถุง
โอ้ข้าวโพดข้าวโพดม่วง ข้าวโพดม่วง ดังไฟพิงนะทางนั้น
ไฟหนาว
คือเป็นแต่อุ่นแท้ทางนั้น <laughs> กายอุ่นหมดแล้ววะ เนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิเอาอัน อันนี้ไปไหวก่อนสิมาซื้อกะหล่ำ มีเมนูครับมื้อนี้ อุ้ยผักงามๆไหม มัดละสิบบาทเดี๋ยวนี้มัดบางใหญ่ ข้าวโพดก็หลายมาตลาดนี่อาหารทางการเกษตรหลายคัก มีฮอดอาหารทะเลมารอบนี้ โอ้ดอกผัก
นี่
ดอกผักดอกหญ้า จ้ะเดี๋ยวรถ ไปรถก่อน โอ้ยหนาวหลาย โพดโผ <coughs> ดอกม่วงนี่คือบ่เป็นน้อนี่ ผู้เทื่อมันสิเป็นดอกเป็นหยังนี่ครับดอกน่าจะเป็นอยู่แต่ว่ามันลบมันขูบ่ ม่วงป่าเด้นี่บักม่วงป่าบักม่วงสีบ้านเฮา มาปกติแล้วบักม่วงอันนี้มันสิเป็นหมากก่อนหมู่ หั้นนะ ไปซื้อกะหล่ำก่อนบัดนี้พี่น้อง มาผู้เดียวครับ มีหลายคนเพิ่นว่าคือบ่เอากระตาเอาหยังมามันแฮ่งถือลำบากเด้อพี่น้องเพราะว่าอุปกรณ์เฮามันก็หลายแนวอยู่ จั่งสิสำบายกว่า แม่นว่า เฮา บ่อยากให้เพิ่นใส่ถุงมันก็ มันก็ลำบากมันใส่คือเก่ามันเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไปใส่กระตาห่วมเบิดก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่กระตาคือเก่าหั้นน่ะผมก็เลยสิจักสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> เอ้าก็จั่งซี้ล่ะซะก่อนจั่ง จั่งว่ากันคันหากระตาได้ซื้อกระตาได้ก็จั่งว่ากันหากระตางามๆมาใส่คือพี่คือน้องว่า เหมือนแอร์ครับทั้งหมดสิเป็น อบต.เพิ่นบ่หม้องเพิ่นลอยกระทงหม้องเพิ่นจัดกิจกรรมสระน้ำใหญ่ๆอู้หนาวบ่ไปไกลดอกยามนี้ เห็นน้ำช่วงนี้มีความรู้สึกแนวใด <laughs> หนาวๆครับ โอ้ยบ้านเฮา หนาวคักหนาวแหน่ปีนี้อีโตนผู้เฒ่า ผมสิไปซื้อกะหล่ำก็เลย เอารถมาจอดไว้ทางพี่ มันสิหนักหั้นนะ เขาเจ้ามาแต่เช้าเขาเจ้าก็เมือก็มี เพราะว่ามื้อนี้เรามาสวยจักหน่อยเจ็ดโมงกว่าจั่งใดพี่น้อง ปกติหกหกโมงนี่ผมฮอดแล้วตลาดนี่มันอยู่บ่ได้อยู่ ไกลบ้านปานใดแต่ว่า มามื้อนี้มัน หลงทาง <laughs> หลงทางไปฮอดเกือบหนองผือครับ หลงทางเสียเวลา ใส่นอกกะหล่ำซื้อกะหล่ำบ้านเฮาแล้วมันจังแซ่บ เขาเจ้าเอา เอาไปกินกับอัน เคยกินกับตำข้าวปุ้นบ่ ตำตำข้าวปุ้นซั่วข้าวปุ้นแซ่บเด้ครับกะหล่ำกินกับขนมจีนบ้านเฮานะ กินกับลาบก็อร่อยมันสิกรอบ ยามหนาวเบิดแล้วบ่จัก ใส่นอ ปิ้งปลา
ยี่สิบ
อันหัวใหญ่ๆเท่าใดก็แม่เซาห้าบ่
ก็หาจ้ะ
เอาสองหัว กะหล่ำบ้านเฮา บู๊ยบักหนักตัวนี้ ว่าหันแพงอยู่บัดนี้มันถูกแล้ว
อืมมันหลาย
มันหลายบ่แม่
มันนี่ก็หลำหลายดี
โอ้ อู้หนักอยู่ตัวนี้ เกือบมันบ่เอาของไปไว้เด้ว่า
ใหญ่ก็เห็นแต่นี่เอาให้เรา ถ้าบอกว่าเขาก็อยาก
ซื้อซอยหม่องละ เล็กละน้อย ใส่นออยู่นี่ ขายศิลปะเฮาใส่กรอกกับแขนอ้วนตัวเอียนเตียน แม่ค้าเสีย หัวเท่าใดแม่นี่
คนละเจ้าหา
เอาสองหัว ซอยหม่องละบอนสองบอนนี่ล่ะให้บอกมันหลาย
หลายอีหลี
<laughs> ขันยามมันหลายมันก็ราคาถูก นู้ยคืองามแต่ของเรา
งามงามเลย
อ้าวมันเป็นผู้ขาย
งามคือผู้ขาย
<laughs> บ่ต้องเอาออกดอกใบมัน
ครับ
ไม่ไกล
เอาจังสละ เพื่อเสียเอาไว้หอดมืออื่น ปู๊ยปฏิโท
หนักเสียได้
ได้แล้ว ปาดสองหัวผายสิ เงินลอย
กระลำหัวสามหัวสาวน่ะ
นี่ <laughs> หนักแล้วแม่หนักแล้วมื้อนี้ นี่แหละตลาดบ้านเฮาพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน อาหารการกินกันหลายส่วนแต่ว่า ต้นบักม่วงต้นนี้ผู้ปีมันสิเป็นดอกปีนี้มันบ่เป็นบักม่วงซี่ ไปแล้ว คลิปนี้เป็น ต้นปีที่ ชุลหุกในจังหน่อยสำหรับผมเองเพราะว่า เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮือนเฮ็ดบุญหยังจังซี่นะเลี้ยงพระครับเพิ่นสิเลี้ยงพระก็เลย ยากแน่ช่วงนี้ หาซื้อได้อยู่ได้กินแล้วก็เฮ็ดเตรียมสถานที่ มีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายให้ลงเบิ่งลงในเพจให้เบิ่ง ไปแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชม สำบายดีสวัสดี ครับผม